ครับความเคลื่อนไหวที่ทำเนียบรัฐบาลในช่วงเช้าวันนี้นะครับก็มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับโดยมีนายกรัฐมนตรีนั่งเป็นประธานในการประชุมนะครับซึ่งการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ก็ถือว่าเป็นการประชุมนัดแรกในปี 2558 ครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ได้เดินทางเข้ามาที่ทำเนียบรัฐบาลตั้งแต่ในช่วงเช้าโดยเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ตึกบัญชาการหนึ่งภายในทำเนียบรัฐบาลซึ่งพลเอกประยุทธ์นะครับได้ทักทายผู้สื่อข่าวพร้อมกล่าวสวัสดีปีใหม่ด้วยอย่างไรก็ตามนะครับการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ถือว่าเป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งแรกในปี 2558 นะครับขณะที่บรรยากาศที่ตึกบัญชาการหนึ่งตั้งแต่ในช่วงเช้านั้นมีบรรดาคณะรัฐมนตรีรวมทั้งฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องทยอยเดินทางเข้ามาที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อเข้าร่วมการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้อย่างพร้อมเพรียงท่ามกลางมาตรการรักษาความปลอดภัยจากเจ้าที่ตำรวจอย่างเข้มงวดรอบพื้นที่โดยมีการตรวจสอบบุคคลและยานพาหนะที่จะเดินทางเข้าพื้นที่ทำเนียบรัฐบาลอย่างละเอียดครับ ส่วนวาระการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะครับก็มีหลายเรื่องที่น่าสนใจอาทิการพิจารณาแนวทางการแปรรูปยางธรรมชาติเพื่อนำไปสร้างลู่ลานกรีฑาและลานอเนกประสงค์การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลเพิ่มเติมวิธีพิจารณาความแพ่งการขออนุมัติร่างแผนแม่บทการบริหารงานยุทธศาสตร์แห่งชาติพ.ศ. 2558 ถึง 2561 การพิจารณาเป้าหมายของนโยบายการเงินประจำปี 2558 แผนงานทันตสุขภาพของผู้สูงอายุประเทศไทย พ.ศ. 2558 ถึง 2565 การรายงานผลการปฏิบัติงานของคณะกรรมาธิการและคณะอนุกรรมาธิการของสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.ในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมรวมทั้งรายงานผลการดำเนินโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีล 5 และโครงการพัฒนาริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ครับทั้งนี้นะครับในเวลา 14 นาฬิกานะครับทีมโฆษกประจำทำเนียบรัฐบาลก็จะมีการแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีครับปรีชากลิ่นน้อยถ่ายภาพนำพลเยนสาทีมข่าว INN รายงานจากทำเนียบรัฐบาลครับ